แบบพี่สมรักเนี่ยคดีนี้เนี่ยอย่างที่บอกอ่ะคือนอนกอดกัน
ค่ะ
ครับ
ไม่ใส่เสื้อผ้า
อ่า
อ่าไอ้ที่ที่ทั้งสองคนพูดอะนะ
นอนหันหลังให้กันด้วยอ่ะผมเติมให้อ่ะ
เอออ่าไม่มีอะไรกัน
อ่ะต่างคนต่างนอนด้วย
ไม่มีเพศสัมพันธ์กัน
ไม่ในรูปเขานอนหงายอยู่ไม่ได้หันหลัง
เออ
ในก็นอนหงาย
แบบนี้จะโดนข้อหาอะไรบ้างเอาแบบตามกฎหมายเลย
คือเรื่องของเรื่องอะนะเราถามว่าผู้ชายกับผู้หญิงไปในลักษณะแบบนั้นมันเป็นการแสดงออกทางเพศที่เหมาะสมหรือเปล่า
อืม
อ่ะเหมาะสมไหมล่ะ ถ้าเราบอกว่าไม่เหมาะสมนั่นก็คือการอนาจาร
ค่ะ
อันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องการกระทำที่มันลึกไปกว่านั้นเลยนะ
ค่ะ
ครับ และโทษหนักที่สุดของสิ่งที่เกิดขึ้นที่ทั้งสองคนให้ให้ความมาเนี่ย
ถูถู
ครับ
อ่
ถู
เขาเรียกว่าถูถู
าอ่าไอ้โทษหนักที่สุดเนี่ยนะที่ที่เราได้ฟังข้อมูลมาเนี่ยโทษหนักที่สุดคืออะไรครับ
อ่าถูถู จะโดนอะไรบ้าง
คืออนาจารเนี่ยโทษสูงสุดก็คือสิบปีพรากผู้เยาว์ก็สิบปีแต่แต่
ค่ะ
เวลาเขาตัดสินน่ะพรากผู้เยาว์ก็ข้อหาหนึ่งกรรมหนึ่ง
ค่ะ
อนาจารก็กรรมหนึ่งสมมุติว่าทำจริงสมมุติว่าทำจริงนะ
ค่ะ
คุณจะโดนสองเด้ง
อืม
ค่ะ
ไม่เหมือนซื้อของได้สองเด้ง
อ่า
ครั้งเดียวได้สองดอก
อืม
ค่ะ
ทั้งเรื่องของอนาจารด้วยทั้งพรากผู้เยาว์ด้วยรวมกันเบ็ดเสร็จก็คือประมาณยี่สิบปี
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง